หมากมีพี่น้องหมากมีเอ้าหมากทุเรียนวะคือหมากทุเรียนเลย <laughs> ทุเรียนไร้หนามหรือเปล่าเนี่ยน้องโอ้ผิวมันคักเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องโตเกียวได้หมากมีมานี่พี่น้องสิเอามาแกงหมากมีมื้อนี้เนาะนี่
ทุเรียนไร้หนาม
แกงเฮาก็สิแกงใส่หมูติดมันพี่น้องนี่ เป็นหมูติดมันแบบนี้เนาะมันจั่งแซ่บแม่เพิ่นก็ได้ยินว่าลูกอยากแกงหมากมีพี่น้อง เพิ่นก็เอาหมากมีมาอยู่ในหมู่บ้านเนาะเพราะว่าแม่หวานะเข้าไปในหมู่บ้านทุกมื้ออยู่แล้ว เพิ่นไปเอาแบ้เข้าคอกพี่น้องไปเบิ่งแบ้ล่าสุดแบ้น้อยหาเหี้ยอีกแล้วพี่น้องสองโตเนาะแม่หนึ่งเพิ่นออกสองโตที่ว่าเราเอาน้องแบ้มาต้มมาแหละอันไปกินหญ้านำแม่ ไปกินหญ้านำแม่แล้วหลงกับแม่คันสิเว้าแล้วก็แม่ว่านะเพิ่นได้ไปหาเหาะหอบเหาะหอบหาลูกแบ้พี่น้องเห็นแต่โตเดียววานนี้เพราะว่ามันมีสองโตเด้แบ้เพิ่นนั้นยังน้อยอยู่แบบคันสิเว้าแล้วก็บ่รู้จักความหั้นแหละแม่ก็บ่รู้จักความเนาะพี่น้องแม่แบ้หั้นนะถิ้มลูกสองโตพู้นแม่ว่าได้ไปนำให้เห็นโตเดียว เดี๋ยวมื้อนี้แม่เพิ่นสิไปเบิ่งอีกอืมพี่น้องเบิ่งแกงหมากมีก็เพื่อสิได้กินเนาะพี่น้องยางมันนี่นะโอ้หม้อกำลังสิพดทำอิฐน้องโตเกียวว่าสิไปอั่นไปซื้อหมากมีอยู่ในหมู่บ้านหมากมีมาแกงนะพี่น้อง แต่ว่าแม่ว่าบ่ว่า ถ้าว่าเป็นหมากมีหนังเนาะมันจะบ่มันจะบ่สามารถแบบว่าแกงได้มันบ่เป็นแนวแกงหั้นนะต้องเป็นหมากมีฝ้ายเอามาแกงเอามาซุปเนาะมีหนังน่ะบ่ได้เพิ่นว่ามันแบบย้านเป็นแนวใดมันบ่แซ่บบ่ต้องมีฝ้ายยางเพิ่นบ่ให้เว้าเลยป๊าหม้อพดแล้วบัดนี้น้องโตเกียวก็เอาหัวสิงไคลงไปเนาะแล้วก็สิเอาอั่นหมูนี่แหละพี่น้องหมูลงไปต้มก่อนเพื่อให้หมูเพิ่นเปื่อยเนาะนี่เอาหมูลงไปเลย หมูติดมันนี่แซ่บเนาะพี่น้องแบบว่าข้าวแกงหั้นนะ
ที่ยายศรีเพิ่นบ่มักบักมี่เพราะยางมันติด
มือ
<laughs> ปาดเลย มาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นยังอ่อนคักอยู่บ่ อู้คักอยู่เดะนี่
อืมพอดีแกง กินในมันหั้นน่ะแซ่บเนาะ
อืม
เพราะอย่างหลายมันก็บ่ได้หลายปานใดเดะฮะเพราะว่ามันติดมือเบิดแล้ว
เนาะ อืม
นิดน้อยๆมันบ่มี
แม่น ติดมือเบิดแล้วยาง เปา กระเป๋าเอ้ย <laughs> แม่เพิ่นเอิ้นชื่อกระเป๋าเด้อพี่น้อง จากอั่งเปาเป็นกระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ในเพิ่นแฮ่งหลายนี่แฮ่งแซ่บเดะ เพราะว่า แต่กี้เราก็ต้มในเพิ่นกินเดะพี่น้อง ต้มในบักมี่กิน ต้มใส่หม้อนึ่ง บ่ว่าจะเป็นบักมี่หนังหรือว่าบักมี่ฝ้ายเนาะ โอ
อ๋อพูดคักข้นาด
ไฟแรงมาก กระดูกหมูเปื่อยๆเนาะ อย่าว่าแต่ยายศรีเลย บ่มักบักมี่ โตเกียวก็บ่มัก <laughs> เพราะว่ายางมันติดมือ
หลาย พี่น้องเราก็สิปาดเป็นชิ้นๆเลย เอาอันนี้ออกก่อนเอาใจเพิ่นออกก่อน อืม
อืม
แม่ใหญ่ว่าก็บ่มักเดะบักหมี่
เพราะว่า
มันติดมือ
<laughs> เป่าเป่าก็บ่มักคือกันแหล้วเนาะ
มันติดขน
<laughs>
เนาะเปา
สรุปบ่มีไผมักจักคน แต่ว่ามักกินพี่น้องเอ้ย
ลูกเอาอันนั้นมา
โตเกียว รู้บ่ว่าวิธีเอา อั่น ยางบักมี่ออก เฮ็ดแนวใด
เดี๋ยวนี้เอาน้ำมัน
ถ้าเพิ่นติด ถ้ายางบักมี่ติดอยู่ไสแล้วให้เอาอันนั้นไปขางไฟ
ติดมือ
<laughs> เอามือไปขางไฟ <laughs> เป่า <laughs> สภาพมือตอนนี้ มีแต่ยางบักมี่ติดมือ
เฮ็ดจั่งใดมันสิออกพี่น้อง จับข้างนี้เพราะมันติดข้างนี้ เอาอ่ะ
ก็น้ำมันเนาะ
เอาน้ำมันบ่มาสิ น้ำมันพืช หมูเฮาก็ใกล้สิสุกแล้วพี่น้องน้องโตเกียวก็สิเอาน้ำยานางลงไปเลยเนาะบัดนี้ ใส่ยานางด้วยมันจังเขียวๆเนาะ นี่ ใส่ยานางนะรู้สึกว่ามันหอมเลยพี่น้อง ลาวแกงหันแกงนี่เนาะ
ที่เสียงดังๆเนี่ยบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง เสียงเพิ่นไดน้ำ
แม่
ไดงอยอยู่เทิงแล้วเพิ่นสิมีเสียงดังแบบนี้แหละเนาะ
คือเฮาน่ะได้แต่ลวด บ่มีเสียง
แม่นแล้ว
อันนี้ได้ลอย อืม ใส่น้ำยานางเรียบร้อยพี่น้องบาดนี้บัดนี้เราก็สิมาปรุงกันเลยใส่เกลือแป้งนัวใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่ มะกอกเด้อพี่น้องนี่ ใส่มะกอกลงไป พี่น้องไผอยากมักมีติดมือค่ะ ออกแล้วเด้อนี่เอาน้ำมันพืชเด้อพี่น้อง เอามาล้างออกวิดดงน้อยมาเอ้ามันสิออกบ่วะเอาน้ำมันว่ะมันสิบ่เลือกบ่วะ ออกอหลีพี่น้องเอาน้ำมันพืช มาล้าง เหลือเสือเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ก็สิมาปรุงเลย
ปรุงตามใจชอบ ใส่ผงชูรส ใส่ปลาร้า ใส่เกลือ ตามความชอบเนาะ ผู้ใดมักกินเค็มหรือมักกินนัวเนาะพี่น้อง เนาะเป่าเนาะ
ไผมัก ไผมักกินเค็มหั้นนะ วัยรุ่นเพิ่นสิมักเว้า
ฮะ
ไตใหม่ใกล้ชั้นไผมักกินเค็ม
อ๋อ
ไผมักกินหวานขาใหม่ใกล้ชั้นวะโอ้ยวะ
<laughs> แล้วมีเบิด
อัน ผู้ใดมักกินนัวหัวใหม่ใกล้ชั้นวะอ้าว
<laughs>
หัวหล่นบ่ก็เดี๋ยวผมหล่นพี่น้องพาเดี๋ยวหัวหัว
แฟนใหม่ใกล้ฉัน <laughs>
อืมสมมุติว่าแฟนอันสมมุติว่าเนาะ อันใน TikTok ขนาดต้องเป็นตลกนะว่ามันคลายเครียดนะ TikTok ก็คือติ๊งต๊องอะเนาะ อัน คือว่าแฟนเฮ็ดตัวบ่ดีแฟนใหม่ใกล้ฉันว่าซั่น บัดแล้วแม่ แม่เฮ็ดตัวบ่ดีบัดนี้แม่ใหม่ใกล้ฉันว่ะโอ้ยมีบ่เนาะแนวใดก็ได้พี่น้อง
อั่งเปาใหม่ใกล้ฉัน
อืมอั่งเปาใหม่ใกล้ฉันบังเปาขี้ดื้อ
อ๋อมันมันเกี่ยว ไป
ปรุงแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิเอาอันมักมีลงไปเลยเด้อบาดนี้ นี่ มีในหลายๆแบบนี้แหละแซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มามาเด้อจ้า
มากินแกงทุเรียนไร้หนามเด้อพี่น้องเอ้ย ทุเรียนไร้หนาม มีทั้ง เออ ไม่มีหนามแต่มียาง
ตอนไม่ทำคลิป ย่างกายก็บ่เอิ้น พอเธอทำคลิปเรียวเท่านั้นแหละ มาเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวจ้า ตลกเนาะพี่น้องคนไทยน่ะเป็นคนตลก แบบว่า บางสิ่งบางอย่างนะ เราแบบว่า ยังคิดบ่ได้ว่า อั่น แบบมันเป็นแบบคอนเทนต์ตลกหั้นนะ เออ ว่าเขาเจ้าฉลาดอีหลีเนาะ หรือว่าเฮ็ดคอนเทนต์นู่นคอนเทนต์นี่หั้นนะ แบบตลกแรงพี่น้อง หัวจนว่าแบบไผที่เครียดเครียดน่ะ ลองโหลดมาเล่นน่ะ ต่อต่อน่ะ มันแบบคลายเครียดดีเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อน่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราหัวนะ เพิ่นจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาเนาะ
แม่น อย่าเครียดเกินไป เราต้องแบบว่า หาเบิ่งแนวที่มันแบบว่าตลกตลกผ่อนคลายเนาะ ไปเบิ่งแบบคลิปตลกหั้นนะพี่น้อง
เบิ่งเป่าเป่าก็หัวได้เลยเด้อพี่น้อง
เป่าลูก อั่งเปาน่ะ ตลกเลยพี่น้อง เพิ่นมัก อั่น แล่นอ้อมอ้อมอ้อมแล้วก็คาบใบไม้ใส่ อั่น แคมปากเพิ่นแล้วก็แล่นแล่นแล่น โอ๊ย อั่งเปาเอ้ยว่ะ กระเป๋าเอ้ย กระเป๋าลูก
อะไรครับ
โอ้ย อยากนอนเนาะ กลางคืนบ่ได้นอน
ข้าวเบียร์ ใส่ลงไปเลย ใส่ข้าวเบือลงไปเนาะ น้ำเพิ่นก็สิขุ่นโอตั้วโอตั้ว จะทำให้น่าทานมากขึ้น
แกงผักคะใส่ผักเน่า โอ้ แกงมักมี่ใส่ผักเน่าพี่น้อง นี่ <laughs> เอาผักคะลงไป นี่ผักคะหรือว่าผักเน่าบ้านเรานั่นแหละพี่น้องนี่ หอมๆเนาะ นี่ รอให้ผักคะสุกกะ พอดี เอาไปเสิร์ฟได้เลยพี่น้องนี่ เรียบร้อยแล้วเด้อ แกงมักมี่พี่น้อง ใส่ผักคะ ใส่ผักเน่า
สบายดี
สบายดี มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี ต่างประเทศ มากินแกงมักแกงมักมี่นำแม่หวาใส่หยังลูก
แม่นแล้ว
หม
ใส่ผักูคะ
มัน
โอ้ ใส่หมูมันใส่ผักคะโอ้ยแซ่บหลาย
แม่นแล้ว
หมูมันไม่ใช่หมูเรา
พี่น้องแม่นะ ไปสวรรค์เนาะมื้อนะ และเพิ่นละสบายดีเขา โอ้ สบายดีวะ
<laughs> สบายดีไปลูก ลืมแล้ว
สบายดีป้าแม่เฒ่านั่นเด้ อยู่อะนะสวรรค์ เราเคยแล้วก็งงเนาะว่าอ้าวแม่คือสบายดีแบบนี้วะ
<laughs>
ถ้าแม่ว่าตัวจริงแล้วต้อง
<laughs>
สบายดีพี่น้องสบายดี
เออแม่
คันแม่ว่าตัวปลอมเลยแบบนี้แล้วบ่แม่นเด้อพี่น้อง
<laughs>
ยกข้าวให้น้องน้อยก่อน
แม่แกงมังมีที่เจ้ามัก
อืม
กินให้หมด
ต้มแล้วก็เนียน
หมดแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่งเมนูก็คือ
เมี่ยนหมักมี่
เมี่ยนมังมี
ซุปหมักมี่
ใส่หยังละโตเกียว
บ่ได้ใส่หยังนะแม่
ปลาบ่ปลาทู
ใส่ปลาทูก็ได้
มันสิ เราผั้นบ่มักใส่เมี่ยนใส่ปลาทู เมี่ยนล้าๆกินเอา ปิ้งเอาปลาทูอะ
อืม
อืม
นัวนัว
อืม พูดแล้วเรา
อยากบอกว่าบ่ได้ใส่แป้งนัว
ว่า
<laughs> แกงมังมีบ่ได้ใส่แป้งนัวเด้อพี่น้อง
ไม่ได้ใส่ผงชูรสเพราะว่า
ผงชูรสหมด เดี๋ยวสิไปซื้อ
น้องโตเกียวสิไปฝากน้ำหอมให้เขาเจ้าสิไปซื้อเลยพี่น้อง
ไปก็ลืมซื้อ ไปก็ลืมซื้อแม่กันเลย
ฮะ เห็นแกงมังมีแล้วคิดฮอดเอื้อหมี
อือฮึ อืม หมูมันแซ่บเนาะ
ใครใช้บะนัวแห้งแซ่บ
อืม
บ่ได้ใช้ปลานัวก็ยังแซ่บแซ่บน้อยใช้ปลานัวแล้วแซ่บหลายกว่านี้
แซ่บหลาย
<laughs>
นัวปลาแดกเด้อ แม่ อันหนังหางมันนี่
นั่น ไม่ได้ตอนบ่ใส่
หางมัน ตอน
มันก็นัวแหละ
ตอนแหน่
ใครแน่
น้ำแน่
แม่นเอาไปแดกน้ำกระทุกของแม่เนาะ
อืม ปลาแดกตอนนำ ข้าวก็ร้อนพี่น้อง
อืม ในเพิ่นนะกรุบกรุบกรุบ
พอดีเนาะ บ่อ่อนบ่แก่ แม่มีหนัง คันเราเอามาแกงมันเป็นจั่งใดบ่แซ่บ
แข็ง
มันคือมันมีไพ่นะ
บ่สุกจักเทื่อ
อืม อืม มันบ่นุ่มเนาะ
อืม
มันบ่สุกจักเทื่อ
ไม่ไพ่
มันมีพายแล้วกินดิบเนาะมันมีหนังแล้วกินสุก
แต่ขอเฮือนไม่ปิ๊กเราผักเรา
ตอนเราอยู่ท่าแขกนะแม่เพิ่นปลูกเนาะพี่น้อง เป็นดกดกนะแม่เนาะ
อืม
มีไผ่
ปลูกมังมีหนัง แต่ว่ากลายเป็นมังมีพายบ่จักได้สิว่า
คู่มือนี่ก็เต็มต้น
กลายพันธุ์ กลายพันธุ์
อืม
นั่นแหละ
อืม
เพราะว่าปลูกด้วยเมล็ด เมล็ดที่เรากินนะ แล้วก็เอาไปปลูก เป็นหมากมี่ไผ่แล้วดกเต็มต้นเลย
คนกันกินจะนี่ก็ได้บุญย้อน
อืม
นกกระจับ
นกคือหลายเนาะ
หลาย
นกไปลอยกินหมากม่อนโตเกียว
น่ะกำลังคิดว่าสิขยายพันธุ์มักม่อนอยากปลูกหลายๆว่ะพี่น้อง คือสิเป็นไปบ่ได้แล้วเพราะว่านกมันหลาย นกกิน
แม่น
นอกจากว่าเราเฮ็ดโรงเรือนเนอะปลูกหั้นนะแต่ว่าเฮ็ดโรงเรือนเหรอแพงนะ
อืม
แต่แม่นผู้ใดนะเพิ่นเว้านะลงทุนเฮ็ดโรงเรือนห้าหมื่นบาท
เราก็เฮ็ดเอง
เออ ยายมียายมีที่เราเฮ็ดอันมะม่วงหนึบหนับค่ะ
โตเกียว
เอาอะไรลูก
อุ๊ยอุ๊ย
โตนลงวะ
อืม คืออะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกเสียงเปลี่ยนยังบ่ทันเซาเลยพี่น้อง
แกงบักมี่พี่น้องเอ้ย
โรงเรือนน่ะห้าหมื่นเราเฮ็ดค่ะเฮ็ดเพื่อตากมะม่วงมะม่วงเชื่อมค่ะแม่ห้าหมื่นบาทป้าแพงปานนั้นพุติวะ
อืม แพงเนาะ เราเฮ็ดเอาก็ได้
เป็นอะไร
เปล่าลูก
ซักไม้เอา ซักไม้แล้วก็เอา อั่น ผ้ายางมากวบ
เสียงนกธรรมชาติขนาด
แม่ว่าไปขอนำเขาเจ้าอยู่ในบ้าน ขอหน่วยหนึ่งได้สองหน่วย
บ่แม่
<chuckles>
ตัวใดกระชองตัวใดกระชองว่าสิฮู้เอาหน่วยเดียวมันตกเป็นชองเลย
อืม แซ่บ
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องโดนๆกินเทื่อหนึ่งก็แซ่บเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี
สบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย